เสียงรถดังหน่อยจ้า อยู่ข้างถนน ดูเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู เธอดูมันเยอะจริงๆ ดู ใช่หมดเลยนะนุ่น ดู ยังเยอะ กระบองเพชรเกิดติดกันเยอะๆอย่างนี้จะเข้าไปเดินไม่ได้นะทุกคน หนามทิ่มนะจ๊ะ ไอ้หนามยาวๆของมันเนี่ย ไอ้หนามยาวๆของมันนี่ เวลาลมพัดโดนกันถูกันมันร่วงลงพื้น เข้าไปเดินใกล้ๆต้นมันไม่ได้เด้อนี่ ทิ่มไม่พอปวดด้วย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูทางโน้นดูรถ โอ้ อยู่ถนนสายหลักนะนี่ รถวิ่งตลอด ดูข้างนอกนี้ก็มีทุกคน ยืนถ่ายอยู่นอกรั้วเข้าไปไม่ได้นะทุกคน พื้นที่ส่วนตัว ตำรวจจับนะจ๊ะ ดู เยอะจริงๆทุกคน ถ้าเป็นพื้นที่ว่างๆอย่างนี้เป็นสวนว่างๆอย่างนี้ที่เขาไม่ได้ทำการเกษตรนะทุกคน กระบองเพชรเยอะมาก ดู เกิดติดๆกันอย่างนี้เลย ไม่รู้ว่าเขา เอาไปทำอะไรนะทุกคน เยอะจริงๆ แล้วมีทุกที่นะทุกคน ถ้าเป็นพื้นที่ว่างๆที่เขาไม่ได้ทำการเกษตรน่ะ ดูเยอะมาก กลับบ้านดีกว่า ออกมาตั้งแต่ 11 โมงจะเที่ยง <laughs> ไม่ได้กลับบ้านเลยทุกคน นู่นรถจอดอยู่นู่น